สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกม PremierLeague ครับ โอ้โห หายใจรดต้นคอ หายใจหายคว่ำกันไปตามๆกันนะครับ หลังจบเกมไปครับ หลังจากที่เชลซีครับบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดได้นะ แบบทุลักทุเล ทุกอย่างแบบโอ้โหมันสะบักสะบอมทั้งนักเตะทั้งฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูสถิตินี่ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับในซีซั่นนี้ผมว่าเกมเนี่ยเป็นครั้งแรกๆเลยนะผมมองไม่รู้จะเป็นนัดแรกหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นเกมแรกๆที่เชลซีครองบอลน้อยกว่าสร้างโอกาสยิงน้อยกว่าแต่กลายเป็นว่าเป็นผู้ชนะ มันกลับกันเลยครับทุกทีเนี่ยเชลซีเนี่ย จะครองบอลเยอะกว่าโอกาสยิงเยอะกว่าอะไรต่างๆเยอะกว่า มักจะได้ผลงานอ่ะอย่างผลการที่อาจชนะก็สมควร บางทีไปเสมออย่างเกมที่แล้วกับแมนยูก็ ก็เสมอไปเกมกับเบอร์ลี่เล่นดีกว่ายิงเยอะแต่ก็เหมือนเดิมครับก็ เสมอเบอร์ลี่ไปแต่เกมนี้กลับตาลปัตรครับคือมันเหมือน พลิกจากเหรียญจากหัวเป็นก้อยประมาณนี้มันพลิกเลยนะมันพลิกกลับตาลปัตรแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่าวันนี้เหตุการณ์อะไรต่างๆมันมีอะไรพูดถึงเยอะนะครับสำหรับเกมนี้นะไม่ว่าจะช่วงต้นเกมนะครับนาทีสิบสองที่ มีแฟนบอลอ่ะนะครับผมอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจอ่ะนะครับผมแล้วก็ทำให้เกมหยุดไป ร่วม สิบถึงยี่สิบ นาทีได้นะครับผมจนกว่าจนมากลับมาเล่นเนี่ยโอ้โหก็ใช้เวลาพอสมควรเลยครับจน ทำให้คู่ของเราเนี่ยตามจริงเนี่ยต้องจบ หลังจบก่อนคู่อย่างพวกแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลที่ลงเล่นหลังเราอะนะครับผมน่าจะแบบประมาณสักสิบกว่านาทียี่สิบนาทีนะแบบจะจบก่อนอะไรประมาณนี้แต่ว่ากลายเป็นว่าจบพอๆกันเลยครับคือไม่ได้ห่างกันมากนะครับสำหรับระยะเวลาอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็เลย คือมันเป็นเรื่องที่พูดถึงกันเยอะจริงๆนะครับในเกมนี้โอ้โหไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นของเชลซีนะครับที่วันนี้ rotation กันพอสมควรนะครับผม การที่ไม่เลือกใช้กองหน้า ธรรมชาติอย่างลูคาคูหรือไม่ก็ติโมแวร์เนอร์กลายเป็นให้คายฮาวเวิร์ตมาเล่น false nine ให้ซาอูครับลงมาลงเล่นตำแหน่งในจอร์จินโญ่แล้วก็เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมคือเอาเป็นว่าก่อนที่จะเบรกเกมไปในช่วงครึ่งแรกเนี่ยสิบสองนาทีที่ผ่านไปเนี่ย วัตฟอร์ดทำดีมากครับ วัตฟอร์ดทำได้ดีกว่าเชลซีจริงๆครับผมต้องยอมรับตรงนี้เลยนะว่าว่าทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเรื่องการเข้าทำหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่โอกาสยิงอาจจะไม่ได้แบบว่า ได้ลุ้นยิงกันจ่าแจ้งกันทั้งสองทีมนะครับแต่ว่า พอกลับมาลงกลับกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่งในครึ่งแรกนะครับ ต่อจากนาทีที่สิบสองเนี่ย เกมมันก็เริ่มดุเดือดขึ้นนะครับผมเชลซีก็ หาโอกาสทำจน มาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากเมสันเมาส์นะครับลูกนี้ก็ อ่า เป็นจังหวะที่ ผมไม่ชัวร์นะว่าใครเปิดน่าจะเป็นรูดิเกอร์มั้งนะครับผมไม่แน่ใจนะ ที่เชลซีตอนนั้นครึ่งแรกเนี่ยเราบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผมรูดิเกอร์เปิดนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดขออภัยนะเปิดไปให้กับมาร์กอสอลองโซดูดบอลลงอย่าง world class เลยครับแต่ฟอร์มวันนี้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ครึ่งหลังก็ up ระดับขึ้นมานะครับผมสำหรับมาร์กอสอลองโซแต่เกมนี้ก็ต้องต้องบอกตามตรงว่าอลองโซยังแบบอาจจะ มีฟอร์มที่ยังขาดขาดกันเกินไปบ้างนะครับผมแต่ยังดีที่เอาตัวรอดได้อะไรประมาณนี้ครับก็ ดูดบอลลง แล้วก็ เปิดตัดเข้ากลางคือจังหวะแรกบอลจังหวะแรกของเขาเนี่ยดีมากนะครับสำหรับมาร์กอสอลองโซก็เลย ทำให้ตัวเองได้เปรียบแล้วก็เปิดเข้ากลางมาให้ คายฮาวเวิร์ตคายฮาวเวิร์ตก็เหมือนจะเลือกจะยิงเองตอนแรกแต่ว่าเห็นเมสันเมาส์ว่างแล้วก็ ส่งให้เมสันเมาส์แล้วก็ยิงสวนตัวเข้าไปยิงทะแยงสวนตัวผู้รักษาประตูของวัตฟอร์ดเข้าไปนะครับ แบทแมนอะไรนะครับสวนตัวเข้าไป นำ หนึ่งศูนย์ นะครับในครึ่งแรกนะครับผมแล้วก็ ก็เหมือนเชลซีก็อาจจะสร้างความได้เปรียบเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะก็แบบว่า หาโอกาสทำแต่ว่ากลายเป็นว่าเหมือนกับ ไปเล่นผิดพลาดครับลูกที่เสียประตูนี่คือความผิดพลาดของรูเบนลอฟตัสชีกนะก็ ไม่ไม่ได้มีอะไรนะแบบเหมือนเชลซีกำลังตั้งเกมไม่รู้จะตอนนั้นเป็นลูกฟาวหรือเปล่าแล้วเชลซีได้ฟาวอะไรแล้วก็แบบคล้ายๆตั้งบอลตั้งเกมขึ้นมานะครับตั้งเกมรุกขึ้นมา คือลอฟตัสชีกพยายามจะพลิกตัวหนีนะครับผมคือแบบเพื่อนส่งแล้วเห็นข้างหลังคืออ่าทางมูซาซิโซโก้นะครับผมเหมือนกับแบบว่า อ่าอยู่ด้านหลังแล้วตัวเองจะพลิกแล้วก็หลบแล้วก็หลุดตัวหลุดการประกบตัวของมูซาซิโซโก้แต่กลายเป็นว่า ไม่หลุดครับไม่พ้นเขาแหย่ได้แล้วก็กลายเป็นว่า อ่าเขาทำเกมรุกสวนขึ้นมาพอดีเลยนะครับแล้วก็ ลอฟตัสชีก็เหมือนกับแบบว่าเสียตำแหน่งไปนะครับผมแล้วก็ อ่าแทงให้กับทาง อ่าเอมานูเอลเดนิสนะครับที่ครึ่งแรกกับต้นครึ่งหลังนะโดดเด่นมากนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับเอมานูเอลเดนิสนะครับผมที่อยู่ ตัวรุกทางขวานะครับผมแล้วก็ไปดวลกับลูดิเกอร์โยกซ้ายขวาโยกจะยิงมุมไหนถ้ามุมนี้จะส่งอะไรก็แล้วแต่แต่แบบว่า ก็เลือกที่จะยิงนะครับแบบแบบแบบเลือกยิงลอดขาของลูดิเกอร์ก็กลายเป็นดีด้วยนะไปกลายเป็นว่า เอ่อฉลับนะครับผมแล้วก็อ่าเข้าเอ่อทำให้บอลเข้าประตูไปคือทำให้เอดูอาร์เมนดี้หลงเหลี่ยมนะครับผม ก็ขาตายไปนะครับผมแล้วก็บอลก็เด้งเข้าประตูไปทางซ้ายมือของตัวเองนะครับก็ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมแล้วก็เป็นสกอร์นี้จนจบครึ่งแรกไปนะครับผมก็ หลังจากนั้นเชลซีระส่ำระสายเรื่อยๆนะครับผมพอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยระส่ำระสาย อยู่เรื่อยๆนะครับผมก่อนพอเริ่มครึ่งหลังเนี่ยเชลซีเปลี่ยนเลยครับเอาซาอูออกที่วันนี้เล่นไม่ค่อยดีเลยครับก็ อย่างที่เห็นนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันเจอแท็กติกของวัตฟอร์ดที่เล่นแบบเกมบีบใส่ตลอดเลยนะครับมันทำให้ซาอูครองบอลลำบากแล้วเพื่อนส่งบอลให้ซาอูแต่ละลูกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเหลือเกินแล้วก็ซาอูเองก็ผิดพลาดด้วยตัวเองด้วยนะไอ้ลูกง่ายๆก็ส่งพลาดอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ อ่า มันมีจังหวะหนึ่งนะครึ่งแรกเนี่ยผมผมลืมพูดไปนะจังหวะหนึ่งที่ ก่อนจะได้ประตูหรือไม่แน่ใจนะหรือว่าไล่ได้ประตูไปแล้วคือลูกเมสันเมาส์ยิงชนยนชนเสาแล้วเด้งออกมานะครับผมนะไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเชลซีนำไปยังผมว่ายังนะไม่แน่ใจนะก็คือข้ามไปแล้วกันนะสำหรับตรงนี้นะ แต่กลายเป็นว่า ครึ่งหลังนะก็เปลี่ยนเอาเตียโกซิวาลงมาแทนซาอูนีเกสเลยนะแล้วก็ดันเทโวชาโลบาไปเล่นตรงกลางนะครับผมยืนคู่กับรูเบนลอฟตัสชีกนะครับ นะแล้วก็ให้คริสเตนเซ่นไปยืนตรงตำแหน่งแทนชาโลบาให้เตียโกซิวายืนตรงกลางนะเป็นปากกาหลังตรงกลางนะครับผม สามเซนเตอร์คือยืนตรงกลางนะสามเตียโกซิวา หลังจากนั้นก็เชลซีก็เหมือนโดนบุกอยู่เหมือนกันนะบุกมาเป็นละลอกละลอกสลับทางวัตฟอร์ดนะก็เล่นบีบเล่นเกมบีบสายเชลซีอยู่ตลอดนะครับผมจนจน มีจังหวะที่ทอมเคเวอรี่หลุดเข้าไปแล้ว เอดูอาร์เมนดี้ดักได้ครับคือเหมือนเขาจะพยายามโยก หนี หนีเมนดี้อ่ะประมาณนี้ครับแต่ว่ากลายเป็นว่าแบบไปชนเมนดี้แล้วก็ เมนดี้เจ็บไปเจ็บข้อเท้าไปน่าจะเป็นเข่าของทอมเคเวอรี่แล้วก็ก่อนจังหวะที่ทอมเคเวอรี่หลุดไปอ่ะ นะครับผม มันเป็นจังหวะที่เทโวชาโรบาเจ็บเองอ่ะเหมือนกระตุกอ่ะนะครับผมเอ่อต้นขาด้านหลังอ่ะนะครับผมกระตุกไปเหมือนแบบ อ่ากล้ามเนื้อกระตุกนะครับผมก็ เจ็บไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวนะครับผมก็เอาฮาคิมซีเยตลงมาแทนนะครับถอมาแทน เทโวชาโลบาแล้วก็เหมือนดันเมสันเมาส์ลงไปเล่นนะครับก็เหมือน พอเปลี่ยนตำแหน่งซีเยตตรงเนี้ย นะครับผมแล้วก็ซีเยตก็โดนใบเหลืองแล้วก็มาโดนมาเปลี่ยนตัวอีกทีหนึ่งอ่ะเชลซีก็เหมือนแบบ ทูเคิลเขาทิ้งไพ่เลยนะครับผมทิ้งไพ่สุดท้ายเลยครับคือส่งโรเมลูลูคาคูลงมาแทนเซซ่า อัสปิลิกวยต้าเลยครับแล้วก็โยกพูลิสิตไปเล่นวิงแบ็คขวานะครับนะ แล้วก็ ให้ทางพวกซีเยตฮาแวร์ตลูคาคูเล่นแดนบนไปประมาณนี้นะครับผมสเปะสปะครับวันตอนนั้นนะแบบระบบอะไรการเล่นต่างๆมันเหมือนสเปะสปะเหมือนกันครับยืนกระจัดกระจายไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่า ก็มาได้ประตูจังหวะ สองหนึ่ง นะครับผมที่เชลซีขึ้นนำในนาทีเจ็ดสิบสองครับก็เป็นจังหวะที่ซีเยตตั้งเกมเองเลยนะครับแล้วก็ ลูดิเกอร์งัดบอลไปให้กับทางมาโกลองโซนะครับผมงัดไปแล้วก็มาโกลองโซเล่นจังหวะเดียวคือหม่งให้ ทางเมสันเมาส์เลยนะครับเมสันเมาส์ก็แต่งบอลจังหวะนึงแล้วก็เปิดตบตบเข้ามาตรงกลางแล้วก็ฮากิมซีเยตก็ ยิงแสกหน้า เบสแมนเข้าไปนะครับผมนำ สองหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมันทำให้พอลูก สองหนึ่ง ปุ๊บนะครับผม มันทำให้สมาธิเชลซีกลับมาครับแบบเหมือนนักเตะแต่ละคนเริ่มนิ่งขึ้นอะประมาณเนี้ยนะครับผมเหมือนคล้ายๆแบบลดความกดดันตัวเองไปนะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นก็เชลซีก็มีจังหวะ บุกไปบ้างอะไรบ้างนะครับผมนะบางทีก็จ่ายบอลขาดขาดเกินเกินอะไรต่างๆแล้วก็ช่วงท้ายๆเกมวัตฟอร์ดก็บุกใส่เชลซีนะครับก็ได้เตะมุมพลวันเลยนะครับผมก็เชลซีเอาตัวรอดคือ คือเหมือนกับว่าเริ่มนิ่งอะครับเริ่มนิ่งขึ้นนะครับผมพอได้ประตู สองหนึ่ง มันเริ่มนิ่งขึ้นแบบ ตัวนักเตะสมาธิมันเริ่มกลับมาเหมือนตอนตัวช่วงแรกๆในครึ่งแรกกับช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยก่อนมาได้ประตู สองหนึ่ง อ่ะสเปะสปากันมากครับเล่นกันผิดพลาดกันง่ายนะครับผมแต่ว่า ครึ่งหลังมาแก้ตัวกันได้บ้างนะครับผมในช่วงท้ายๆนะครับช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายอะไรประมาณเนี่ยก็เหมือนเล่นนิ่งขึ้นแล้วก็มาร์กอส ลองโซ่ก็ไม่ ไม่ปล่อยให้ทางเดนนิสนะครับเอมิเรเดนนิสลากผ่านไปได้ง่ายๆเหมือนตอนแรกๆนะครับผมก็ จบไปนะครับผมทดเวลาหกนาทีเลยนะครับผมห้าหรือหกเนี่ยประมาณเนี้ย ห้าหก นาที นะครับผมจนจบไปครับจบเกมไปเชลซีเอาตัวรอดไปอย่างวุดวิดอย่างสปายสปะอย่างที่ผมบอกทุลักทุเลมากนะครับบาดเจ็บไปก็โอ้โหหลายคนนะครับผมก็ เห็นใจซีเยนะช่วงท้ายเกมอ่ะช่วง ช่วงสิบนาทีสุดท้ายแล้วประมาณเนี้ย โดนกระแทกบ้างเจ็บที่ศีรษะโดน ปั๊มโดนอะไรเจ็บอยู่ตลอดนะครับผมสำหรับฮาคิมซีเยตก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มฟอร์มกลับมานะครับผมยิงประตูได้ก็ขอให้กลับมาจริงๆนะครับผมสำหรับฮาคิมซีเยตนะก็จบไปครับเชลซีเอาตัวรอดได้จากสองคนในภาพครับเมสันเมาส์แล้วก็ฮาคิมซีเยตช่วยกันทำประตูให้เชลซีเก็บสามคะแนนสำคัญนะครับชนะวัตฟอร์ดไปถึงถิ่นครับสองประตูต่อหนึ่ง ไปดูรายชื่อครับที่ทูเคิลส่งมาครับในช่วงแรกก็เมนดี้ผู้รักษาตัวครับแนวรับชาโลบาคิสเทนเซนเดดิเกอร์วิงแบ็กขวาเป็นอัสปิริโกต้าวิงแบ็กซ้ายเป็นมาร์กอสลองโซ่นะครับช่วงเปลี่ยนตัวอัสปิริโกต้าก็ส่งปลอกแขนกัปตันทีมให้กับทางรูดิเกอร์ไปนะครับผมตรงกลางก็เป็นลอฟตัชชีกับซาอูนะครับผมที่เปลี่ยนซาอูผมเข้าใจนะครับว่าคือเล่นพลาดแล้วก็อาจจะไล่บีบไม่เยอะเท่าไหร่ถึงแม้ลอฟตัชชีจะผิดพลาดแต่เหมือนทูเคิลเขามองว่าเรื่องสรีระนะครับผมเรื่องกายภาพเพราะว่าทางวัตฟอร์ดเนี่ยสรีระร่างกายของนักเตะแต่ละคนเขาตัวใหญ่หนาอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็เลย เก็บลอฟตัชชีไว้นะครับผมผมหวังว่า ไม่อยากให้เขาผิดพลาดอะไรแบบนี้อีกนะครับผมสำหรับรูเบนลอฟตัสชีกนะทำให้ทีมเสียประตูนะครับแนวรุกก็เมสันเมาส์คริสเตียนบูริสิตแล้วก็หน้าเป้าเป็นคายฮาเวสนะเป็น false nine วันนี้ ถือว่าเล่นโอเคเลยนะสำหรับคายฮาเวสวันนี้ คือรู้สึกว่าวันนี้คายฮาแวร์ตแบบเล่น เวลาเก็บบอลไว้กับตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บไว้กับตัวได้ดีแล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับเล่นได้ดีมากนะครับสำหรับคายฮาแวร์ตผมว่าเล่นดีเลยนะครับผมเล่นดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมคะแนนเต็มสิบน่าจะได้ เจ็ดจุดห้า ไปเลยนะครับสำหรับคายฮาแวร์ตนะวันนี้แล้วก็ลูคาคูลงมาเป็นสำรองเนี่ยสำรองครับก็ใช้ลูคาคูซิลวาเตียโกซิลวาแล้วก็ฮาคิมซีเยตนะครับ ซีเยตก็ทำประตูได้นะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับฟอร์มส่วนลูคาคูก็ อาจจะยัง ไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคือก็ ลงมาทำให้กองหลังวัตฟอร์ดเล่นยากนะครับผมก็ต้องชื่นชมตรงนี้นะครับผมก็โอเคประมาณนี้และอย่างที่ผมบอกให้ผมให้ดูสถิติครับนี่ครับดูครับ ไอ้เรื่องสัมผัสบอลกับผ่านบอลอาจจะเยอะก็จริงครับแต่ว่า ดูครับ เชลซีเคลียร์บอลทั้งหมดสามสิบเก้าครั้ง เตะมุมไม่ได้เลยครับ เป็นของวัตฟอร์ดหมดเลยครับ เห็นไหมครับของบอลดูครับวัตฟอร์ดเยอะกว่า ห้าสิบจุดสาม เชลซี สี่สิบเก้าจุดสาม สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ครับดูครับโอกาสยิงวัตฟอร์ดสิบสามครั้งเข้ากรอบหกเชลซีโอกาสยิงแปดเข้ากรอบสี่โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยครึ่งต่อครึ่งดูเหมือนตัวเลขดีแต่ว่าทุกทีเชลซีจะโอกาสยิงมากกว่าคู่แข่งนะครับนี่เป็นเกมแรกๆที่ผมเห็นเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมแรกหรือเปล่าแต่เป็นเกมที่ผมว่า น่าจะเป็นในรอบหลายๆเกมที่เชลซีครองบอลน้อยกว่าแล้วก็โอกาสยิงน้อยกว่าเข้ากรอบก็น้อยกว่านะครับ สัมผัสบอลไปหกร้อยสิบสี่ครั้งแล้วก็ผ่านบอลไปสามร้อยเก้าสิบเก้าครั้งนะนี่เป็นสถิติที่ให้ดูเลยนะครับ เป็นสถิติที่น่าเหลือเชื่อจริงๆครับหลังเกมนะนะครับผมที่เชลซีครองบอลน้อยกว่าโอกาสยิงน้อยกว่าด้วยแล้วก็เคลียร์บอลเยอะจริงๆครับวันนี้สามสิบเก้าครั้งนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ เกมวันนี้นะครับก็โอเคถือว่าเอาตัวรอดไปทำได้ดีนะครับผมถือสามแต้มนี้สำคัญมากเพราะว่าไอ้ไอ้คู่สองคู่นั้นนะครับแมนซิตี้กับ อาร์เซนอลวิลล่าแมนซิตี้ก็เอาตัวรอดได้นะครับชนะ สองหนึ่ง ส่วนลิเวอร์พูลถล่มเอเวอร์ตันไป สี่หนึ่ง เลยนะครับยิงกระจายเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลหยุดแทบจะไม่อยู่แล้วนะครับคือเป็นฟอร์ม สามทีมที่อันดับเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลฟอร์มแรงมากนะครับในช่วงนี้นะก็ตามนั้นนะครับเชลซีก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับผมก็มี อ่ารู้สึกเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ ตารางคะแนนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะ ก็เชลซีตอนนี้ครับก็ผู้สรุปให้ฟังนะครับเชลซีตอนนี้สามสิบสามคะแนนนะครับผม อันดับสองแมนซิตี้สามสิบสองลิเวอร์พูลตามมาสามสิบเอ็ดคะแนนนะครับผมก็โอเคถือว่าคือลิเวอร์พูลจะยิงเยอะจะชนะขนาดไหนถ้าเชลซีชนะก็นำสองแต้มเหมือนเดิมนะครับผมแต่ไอทีมที่ต้องระวังคือแมนซิตี้นะครับผมที่เชลซีต้อง แบบ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับผมก็โอเคประมาณนี้ละกันนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดนะครับผมถือว่าวันนี้เชลซีเล่นไม่ได้ดีแต่เอาตัวรอดได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่เห็นนะสถิติเราเป็นรองวัตฟอร์ดซะอย่างนั้นนะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับช่วง AfterTheMatch นะครับยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ